สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมหนุ่มจากหมูยอ Channel นะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆไปดู สิบ สุดยอดของเล่นของสะสมที่มีมูลค่าสูงยิ่งกว่าทองคำซะอีกนะครับ ไปดูกันครับ โลกของของเล่น แหล่งจินตนาการที่สร้างความสนุกสนานให้กับพวกเราทุกคนมาตั้งแต่วัยเด็ก ของเล่นหลายชิ้นที่ถูกสร้างขึ้นมาแล้วเกิดความผิดพลาดในขั้นตอนการผลิต จากที่น่าจะเป็นเพียงแค่ซากของเล่นที่ไม่ผ่าน คิว ซี แต่ดันกลับกลายเป็นของล้ำค่าที่มีจำนวนจำกัด และคนแย่งหาซื้อกันมาครอบครอง ทำให้ราคาพุ่งขึ้นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน หรือของเล่นบางชิ้นที่ตั้งใจผลิตด้วยวัตถุดิบอันล้ำค่ามากๆ เพื่อสร้างมูลค่าให้กับของเล่นชิ้นๆนั้น โดดเด่นและดูเหนือกว่าใครๆ เรามาเริ่มรู้จักกับอันดับที่ สิบ กันก่อนเลยนะครับ อันดับที่ สิบ ลิงยักษ์สีดำจากการ์ตูนชื่อดังเรื่องดราก้อนบอล เป็นที่รู้กันว่าเวลาชาวไซย่ามองเห็นพระจันทร์เต็มดวง จะกลายร่างเป็นลิงยักษ์ ซึ่งฉากนี้นี่เองที่ซุนโกคูแปลงร่างเป็นลิงยักษ์นั้นได้ถูกสร้างขึ้นมาเป็นโมเดล figure สีดำ ซึ่งไม่มีขายทั่วไป มันเป็นของรางวัลในการจับฉลากในร้านสะดวกซื้อเท่านั้นเอง และมีแค่ ยี่สิบ ตัวทั่วโลก ทำให้ใครที่ได้ครอบครองต้องเรียกว่ายิ่งกว่าถูกหวยด้วยซ้ำไป ราคาประมูลสูงลิ่วไปจนถึง สองแสน เยน หรือราวๆ หกหมื่นสี่พัน บาทเลยทีเดียวนะครับ อันดับที่ เก้า ตุ๊กตาช้าง ที วาย Beanie Baby Royal Blue Peanut มันเป็นตุ๊กตาช้างซึ่งเกิดการผิดพลาดในการผลิต สีของมันเป็นสีน้ำเงินเข้มเกินไปจากเดิมที่ออกแบบไว้ แต่กลับกลายเป็นว่าผู้คนชื่นชอบและที่สำคัญ มันถูกผลิตออกมาเพียงแค่ สองพัน ตัวเท่านั้น ราคาปัจจุบันขายกันอยู่ที่ หนึ่งแสน บาท และทุกตัวถูกบรรจุในกล่องใส และมีใบ certificate ให้ทุกตัวด้วยนะครับ อันดับที่ แปด หนึ่งเก้าห้าสี่ Superman วี เอส The Robot Lunch Box กล่องข้าวซูเปอร์แมนในปี หนึ่งเก้าห้าสี่ ต้องถือว่าเป็นกล่องอาหารกลางวันที่มีราคาสูงมาก โดยฝากล่องข้างหนึ่งเป็นงานกราฟิกที่ซูเปอร์แมนกำลังต่อสู้กับเจ้าหุ่นยนต์ robot สีเหลือง ที่บุกทำลายบ้านเมือง และฝากล่องอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นลายซูเปอร์แมนทุบกำแพงและภาพซูเปอร์แมนยกเครื่องบิน ดูยังไงมันก็เป็นเพียงแค่กล่องข้าวอาหารกลางวันเท่านั้นธรรมดาธรรมดาใบหนึ่ง แต่เพราะความหายากและความชื่นชอบของแฟนๆซูเปอร์แมน นักสะสมที่ทุ่มเททุกอย่างเพื่อให้ได้มันมาครอบครอง ทำให้ราคาของเจ้ากล่องข้าวกลางวัน ตัวนี้ราคาพุ่งไปอยู่ที่ สี่แสน บาท และถึงสภาพจะแย่ๆ ก็ยังตั้งรับกันอยู่ที่ สองแสน บาทเลยทีเดียวนะครับ อันดับที่ เจ็ด จี ไอ Joe หนึ่งเก้าเก้าสี่ Manimal Vortex Mach ซี เซเว่น ของเล่นชุด Trigger จี ไอ Joe ผลิตโดย Hasbro ปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ ซึ่งมันเกิดการทำไซส์ที่ผิดพลาด จึงถูกนำออกมาจากชั้นวางขายแล้วก็เก็บไว้ แต่ในภายหลังมีผู้ที่เคยซื้อไว้ก่อนหน้านั้นแล้วนำออกมาตั้งโชว์ทำให้ทุกคนได้เห็นมันอีกครั้งหนึ่ง และราคาก็พุ่งขึ้นไปสูงจนถึง แปดแสน บาทเลยทีเดียวนะครับ
Wow.
อันดับที่ หก ห้าสิบห้า พี บี Teddy Bear มันเป็นตุ๊กตาของเล่นในสมัยก่อนที่สามารถขยับได้เป็นครั้งแรก ผลิตโดยบริษัทสตีฟ ออกแบบโดยริชาร์ด สตีฟ ผลิตขึ้นในปี หนึ่งเก้าศูนย์สี่ โดยบริษัทนี้รับผลิตตุ๊กตาหมีราคาแพงเพื่อการสะสมอยู่แล้ว และครั้งหนึ่งได้มีการผลิตตุ๊กตาหมีที่แพงที่สุดในโลก โดยผลิตด้วยทองคำ ปากและจมูกของมันทำด้วยด้ายทองคำเส้น ส่วนขนเป็นด้ายทอด้วยทองคำ ดวงตาดำนั้นก็ทำด้วยจากหินแซฟไฟร์ ล้อมรอบด้วยเพชร เป็นนัยน์ตาขาว หากใครอยากซื้อตุ๊กตาหมีที่แพงที่สุดในโลกตัวนี้เป็นของขวัญให้ใครสักคนแล้วล่ะก็ ก็คงจะต้องลุ้นกันมากหน่อยละครับ เพราะว่าเขาผลิตมาเพียงแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตัวเท่านั้น เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองเนื่องในโอกาสครบรอบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปีของหมีเท็ดดี้แบร์ เรียกว่าทั้งแพงและหายากมากเลยนะครับ ราคาตามป้ายคือ หกหมื่นสองพันสี่ร้อยสี่สิบหก ยูโร หรือประมาณ แปดหมื่นสี่พัน ดอลลาร์สหรัฐ คิดเป็นเงินไทยก็ราวๆ สองจุดหก ล้านบาทนั่นเอง อันดับที่ ห้า Hot Wheels Real Roader Beach Bomb หนึ่งเก้าหกเก้า รถโมเดลรุ่นนี้ผลิตในปี หนึ่งเก้าหกเก้า มีแนวทางการออกแบบจาก Volkswagen Bus ที่มาพร้อมกับกระดานเซิร์ฟบอร์ด สอง อัน โผล่ออกมาจากทางด้านท้าย แถมโมเดลนี้ยังต้องได้รับการทดสอบว่าสามารถใช้เล่นร่วมกับรางของ Stunt Track Set ได้หรือเปล่าด้วย ซึ่งน่าเสียดายว่าไอ้เจ้า Real Roader Beach Bomb เนี่ย มันไม่ผ่านการทดสอบ และก็ไม่ได้ถูกผลิตออกมาจำหน่ายด้วย แต่มันเป็นรุ่น prototype และก็ทำให้มันกลายเป็นของล้ำค่าสุดๆ ชนิดที่ว่าบรรดานักสะสมจากทั่วโลกยกให้ไอ้เจ้า Real Roader Beach Bomb โมเดลคันนี้เนี่ยนะครับ ถือเป็นจอกศักดิ์สิทธิ์ของนักสะสมไปเลย โดยรถที่ผลิตขึ้นมาเพื่อทำการทดสอบเหล่านี้นั้น ส่วนใหญ่ก็ได้มอบให้กับพนักงานในขณะนั้นไป โดยไม่มีข้อมูลบ่งชี้ไว้เลยนะครับว่ามันมีจำนวนการผลิตอยู่เท่าไหร่ แต่อย่างหนึ่งที่รู้ๆแน่ๆก็คือมันมีไม่มากนะ และความต้องการในตลาดของนักสะสมก็มีสูงมากกว่าหลายเท่าตัว เพราะฉะนั้นมันจึงกลายเป็นของเล่นที่มีมูลค่าสูงที่สุดชิ้นหนึ่ง เท่าที่เคยมีการจัดอันดับขึ้นมา ซึ่งราคานั้นบอกได้เลยว่าเกินจะเอื้อมถึง ปัจจุบันเจ้ารถโมเดล Hot Wheels คันนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ สามจุดแปด ล้านบาทต่อคัน
Wow.
อันดับที่ สี่ Gundam Fig Platinum Toy Robot เจ้า Gundam อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดสิบแปด ตัวนี้นะครับ สร้างจากทองคำขาวเกือบทั้งตัว แล้วยังมีเพชร หนึ่งจุดห้า กะรัตติดตรงลูกตาด้วย ถ้าไม่นับรวมกับเจ้ากันดั้มที่ยืนเป็นตระหง่านอยู่ตรงโยโกฮาม่าที่มันขยับได้เนี่ยนะครับ ตัวล่าสุดเนี่ย เจ้าตัวนี้ถือว่าเป็นของเล่นหุ่นยนต์ที่แพงที่สุดในวงการเก็งกำไรกันเลยทีเดียว ราคาของมันปัจจุบันอยู่ที่ เก้า ล้านบาท อันดับที่ สาม Nintendo Wii Supreme ต้องถือว่าเป็นเครื่องเล่นเกมที่แพงที่สุดในโลก มันก็แง่ละครับ เพราะพี่แกเล่นสร้างด้วยทองคำ ยี่สิบสอง กะรัต น้ำหนักรวมถึง สองจุดห้า กิโลกรัม แถมปุ่ม power มันทำด้วยเพชร ศูนย์จุดสองห้ากะรัต เจ็ดสิบแปด เม็ด รวมน้ำหนัก สิบเก้าจุดห้ากะรัต เอามาตกแต่งเพิ่มเติมให้อีกด้วย ดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกเลยที่ราคามันจะสูงพุ่งไปขนาดนี้ แถมทั่วโลกมีอยู่แค่ สาม เครื่องเท่านั้นเองนะครับ ทำให้ราคาเจ้า Nintendo ตัวนี้เนี่ย ราคาสูงถึง สิบแปดจุดห้า ล้านบาทเลยทีเดียว ก่อนที่เราจะไปดูอันดับถัดไปนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปของผมนะครับ คลิปผมเนี่ยนะครับ Channel นี้ทำเกี่ยวกับของเล่น ความรู้ต่างๆของเล่นและเทคนิคในการถ่ายภาพของเล่นนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบแนวนี้นะครับ ช่วยรบกวนกดปุ่มติดตามที่มุมล่างขวาของคลิปวิดีโอนี้นะครับ แล้วก็กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันด้วยนะครับ มีคอมเมนต์คำถามอะไร สามารถเขียนคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะครับ ผมจะพยายามมาตอบคำถามเพื่อนๆนะครับ ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วย ไปชมกันต่อครับ อันดับที่สอง Cubism Style Barbie Barbie ตัวนี้นะครับถูกออกแบบโดยดีไซเนอร์อัญมณีชื่อดังคือ Stefano Canturi ด้วยความพยายามสร้างสรรค์ผลงานโดยอัญมณีที่เอามาสวมใส่ที่คอของบาร์บี้เนี่ยเป็นเพชรแท้สามกะรัต ทำให้เจ้าบาร์บี้ตัวนี้มันไม่ธรรมดานะครับ มูลค่าของมันก็เลยพุ่งขึ้นไปถึง ยี่สิบ ล้านบาทเลยครับ อันดับที่หนึ่ง The Masterpiece Cube Rubik Cube ต้องถือว่าเป็นของเล่นที่แพงที่สุดจนถูกจัดอันดับให้เป็นอันดับที่หนึ่งนะครับ เพราะว่ามันคือรูบิกที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อฉลองครบรอบ สิบห้า ปีของ Rubik Cube ในปี หนึ่งเก้าเก้าห้า โดย Fred Kuehler ซี อี โอ และผู้ก่อตั้งบริษัท Diamond Cutter International ทำการสร้าง Masterpiece Cube ตัวนี้ขึ้นมา ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วนะครับว่ามูลค่าของมันต้องแพงมากๆแน่เพราะมันถูกสร้างด้วยทองคำและตกแต่งด้วยเพชรทั้งตัวเลย ราคาของเจ้า Rubik Cube ชิ้นนี้สูงถึง ห้าสิบเจ็ด ล้านบาทครับผม และทั้งหมดนี้นะครับก็คือ สิบ สุดยอดของเล่นของสะสมที่เรียกว่ามูลค่าสูงที่สุดๆเลยนะครับ สามารถจะ ทำให้ถ้าเกิดว่าคุณได้สัมผัสได้เก็บได้สะสมชิ้นใดชิ้นหนึ่งในมือแล้วแล้วก็เรียกว่ายิ่งกว่าถูกหวยอีกนะครับ แล้วก็สำหรับโมเดล figure ต่างๆที่เราเก็บสะสมเล่นกันมาหรือของเล่นต่างๆที่เราเล่นกันอยู่ในกลุ่มในปัจจุบันเนี่ย สักวันหนึ่งมันอาจจะมีมูลค่าสูงขึ้นมาก็ได้ นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ